เดี๋ยวจะพาไปดูเมลอนสวนเมลอนของอาจารย์ตามมา อันนี้คือ ก่อนที่ไปดูเมลอนคือมาดูฐานตรงนี้คือ นี่คือ เตาอบที่ใช้ก๊าซครับใหญ่กว่าเมื่อกี้นี้ ก็คือ นี่คือสินค้าที่พร้อมที่จะอบนะ อาจารย์บอกว่าต้องทาสีเพื่อกันไม่ให้มันมาติดกัน
อื
มาเราอบเสร็จ
ม
เราไปดู เมลอนกัน
ทำกับข้าวกันนะคะตอนนี้
ทำมาเรากำลังเก็บเมลอนอยู่เลย
ทำได้หลายอย่างมากพื้นที่ที่นี่
สวัสดีครับ เขากำลังเก็บเมลอน
ลูกเล็กเด็กแดง
ที่ Khokred ใครจะไปเชื่อ
อือฮึ
Khokred มีเมลอน
ใช่ไหม เมื่อกี้ชิมมาแล้วหวานกรอบมาก
ไซส์ค่อนข้างบอกว่าแบบ earlier ป่ะเก็บก่อนมั้ยไซส์เล็ก ไม่ใหญ่นะ
อือฮึ นี่พนักงานใหม่
ไปดู สวนมาลุยสวนไป
2 ขวบ
ลุย
เดี๋ยวนะดูก่อน
มา ก็คือ
อืม ว้าว
ไหวไหม
เหมือนคนละโลกเลยเนอะ
ไม่ไหว นี่คืออยู่ในใกล้กรุงเทพมากนะครับ
พี่โทน
ลุยไหวปะ
พี่โทน เออ
ไม่ไหวใช่ไหม
อืมไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวครับ
ใช่ไหม
<laughs> โอเคเมื่อกี้เกือบหล่นนะครับนี่สวนเมลอนหมดเลย
แล้วเมื่อกี้พี่เขาถือตะกร้า
เมลอนที่ Nonthaburi Khokred ทาดา อันนี้ดินจะนุ่มมากนะครับคือมีพวกจุลินทรีย์เยอะนะครับดินดีมากเลย เหนียวหนึบ
โชว์ลูกโชว์ลูก
เมลอนที่ได้ขนาด